โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย และในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาแฟนของผมไปทำผลปีศาจตื่นเป็นผลแรกของ ID แฟน นั่นก็คือผลน้ำแข็งนั่นเอง ผลนี้เนี่ยใช้เพชรเยอะมากๆ ซึ่งแฟนผมก็ฟาร์มเพชรมา 2-3 วันจนมีเพชรครบแล้ว จะเป็นยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กันก่อนเลยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วย ใครที่กดแล้วขอบคุณมากๆเลยครับ ช่องของผมเนี่ยยังมีคนไม่กดติดตามตั้ง 72% ผมอยากจะ 100,000 sub ไวๆแล้ว เพราะฉะนั้นกด sub ให้หน่อยนะครับ ร้านมาลูช็อปร้านเติมเกมที่โคตรถูกเติมไวปลอดภัย 100% ทางร้านมีบริการกด game pass rate 10 ไม่ว่าจะเป็น map King Legacy map Blox Fruits และ map ยอดฮิตอื่นๆอีกมากมาย เติม Robux ระบบ VIP Server และระบบ ID Pass ก็มี ร้านดีราคาถูกเติมไวอย่างนี้ต้องไปเติมที่ร้านมาลูช็อป เฮ้ย น้องๆ คนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมคุ้มๆ พี่แนะนำร้านนี้เลยครับ ลีซิกช็อปร้านบริการกด game pass map ต่างๆ ในราคาที่โคตรถูก ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันในราคาที่โคตรถูกเพียงแค่ 60 บาท แล้วยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป สัก10มณีแล้วกัน เฮ้ย epic มา โอ้ไม่วะ ไม่ได้วะอ้วน
Common อุ้ยเธอโอ้มีแต่ common นะ
อ๋อเอ้ย epic มา โอ้โห ไม่ใช่น้ำแข็งว่ะ
โอ้โหที่รักมี uncommon มาอันเดียว โอ้
ฮะ
เธอมาดูผลเขาก่อน โอ้ยหนอ
โอ้ยมา โอ้โห อุตส่าห์ได้ epic ทั้งสอง ไม่มาว่ะ เดี๋ยวเขาสุ่มอีกสัก5ผล เขาเกลือว่ะเธอ
โอ้โหเขาได้ พี่เขายิ่ง common สี่ผลนะ
โอ้ epic มาอีกแล้ว โอ้แสง ไม่ได้น้ำแข็งเลยว่ะเธอ แหล่ เดี๋ยวไปเอาอีกรหัสมาให้
เออเขาหลงกินเข้าไปอ่ะ
ไม่เป็นไร ตอนนี้เธอกินอันนั้นเลย เธอกิน เธอกินอันนั้นเลย เธอกินน้ำแข็งเลย แล้วเขาไปเอาผลน้ำแข็งมาให้แป๊บหนึ่ง มา แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอามาให้นะครับอ้วน
เขาสุ่มได้แบบเกลือ เดี๋ยวเขากินผลน้ำแข็งก่อน
อ่ะ กินยัง เกินผลน้ำแข็งยัง
อันนี้มันผลน้ำแข็งใช่ไหม
ไม่ผลน้ำแข็งจะเป็นแบบนี้
อ้าวแสดงว่าอันนี้ก็ไม่ใช่อ่ะดิ
เอ้า
<laughs>
เฮ้ย เธอไปบีจีก่อ
มีขายไหม <laughs>
ไหนเอาใหม่ดิอันไหนคือผลน้ำแข็งที่เธอคิดนะ
เขาคิดว่าอันนี้คือผลน้ำแข็งมาตลอด
ไหน
อันนี้
เออสุดยอดจริงๆแฟนกู เดี๋ยว
<laughs>
หาเอ้ย
ไม่ใช่เหรอ
โอเคครับท่านผู้ชมครับเราก็ต้องเสียตังค์อีกแล้ว เฮ้ย
เอ้าไม่ใช่เหรอเธอ
ไม่ใช่
เอ้า ไอ้เหี้ยแล้วกูเข้าใจผิดมาตลอดเลยเหรอ อืมทำไมเธอไม่บอกเขา
ป้าบ ได้ยัง
อะได้แล้ว
เออไปเปลี่ยนไปผลน้ำแข็งไป
น้ำแข็งมันจะเป็นรูปนกนกด้วยอ่ะ
เออนั่นแหละมาตามพี่มาตามพี่มานี่ นี่นี่ นี่เก็บไป เอาไปคุยกับไอ้ตัวเนี้ย คุยกับมัน
ว้าวคุณมีผลไม้แล้วคุณต้องการ ท้าทายเลยไหม
จัดไป
ตกลง
จัดไปเลย
มันบอกว่าให้โชคดีด้วย
แล้วเธอก็จะถูกส่งไปสู้กับตัวเอง บ๊ายบาย
ฮะ
บ๊ายบายขอให้ผ่านนะครับ
เอา อ๋อ อ๋อสู้ไม่เป็นน่ะ
สู้เป็น ผมมีสูตรแล้วเว้ย ลงไปตีระยะประชิดกับมันก็ผมนะใช้ดาบฟินิกซ์นี่แหละ โอ้ยแป๊บเดียวฮาคิแตกเลยว่ะ ตีไปเรื่อยๆพอเราเลือดใกล้น้อยเราก็ขึ้นไปบนฟ้ารีเลือดแล้วก็รีฮาคิสังเกตนะ แต่รอบนี้น่าจะสบายแล้ว น่าจะผ่านแล้วครับผมโอเค เรียบร้อย ผ่านครับโอ้ย
กำลังไป เห็นยังเห็นเขายังเห็นเขายัง
เห็นแล้ว
นี่เขาสไลด์มาจากตรงนู้นเลยอุ้ยโคตรเท่ ดูใหม่ดูใหม่
มันยังไม่ได้เอาเวกไงตอนเนี้ย มาทำเอาเวกก่อนมาทำเอาเวกกัน
เอา
มาคุยกับไอ้นี่มาคุยกับไอ้นี่นี่มาคุยกับไอ้ตัวเดิม
ทำไง โอเค
ใช่
โอเค แต่ว่า พลังของคุณได้ถูกปลุกขึ้นแล้วคุณต้องการปลดล็อกไหม
นั่นแหละ
ตกลง
กดซื้อให้หมดเลย ซื้อให้หมดเลย
ซื้อ ซื้อ
เออ
ซื้อซื้อ แล้วก็ซื้อหมดแล้ว
เออ
โอเค หมดละ
อ่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยบินได้
อุ้ย <laughs> ไงไง
อุ้ย อุ้ยเขาบินได้ เขาบินได้เขาบินได้เขาบินได้
มันบินได้แค่1 นาทีอ่ะ
เหรอ
ใช่ลองไปตีมอนลองไปตีมอนลองไปตี monster อืม อืม เป็นไง เท่กว่าเดิมเยอะ
ใช่โคตรเท่
โคตรเท่อะ
อุ้ยเขาชอบตอนมันบินได้อ่ะ
เออบินเร็วมาก
อืม โคตรอลังการอ่ะ
เดี๋ยวจะเขาจะพาอ้วนไปตีเรือไปไหม
ไม่ไป
ไป ไปตีเรือกัน
โอเคโอเคไปก็ได้
ปามา อยู่ในเซิร์ฟวีเรือเกิด นี่เธอดูเข็มทิศนี่เรือเกิดด้วยนี่ เออ
เขาไม่ดูหรอกเขาดูไม่เป็น
เอา ไปตีเรือมาอยู่ทางนู้นน่ะ
อุ้ย
เธออยู่ไหนน่ะ
อยู่บนน้ำครับผม
เปิดฮาคิดิเปิดฮาคิดิ
เปิดอยู่
skill C อ่ะวัน skill C มันตีเรือได้นะระยะมันไกลมาก ลองใช้ลองใช้เออเป็นไง
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึง
<laughs>
ลอง skill V ดิ
สกิลวี
skill V ก็ไม่ถึงว่ะ
อุ้ยถึง
ถึงหรอ
ถึง
เราต้องเข้าไปใกล้ๆมันถึงจะถึง ไม่ใกล้มากไม่ไกลมาก ไปไป เก็บกล่องกันจะพังแล้ว ใส่ฟองสบู่
ถ้าใส่ฟองสบู่มันจะจมน้ำให้เลยใช่ไหม
ใช่
โอ้
ที่ทำโยรุต้องมาแล้ว กล่องเยอะไหมเนี่ย อุ้ยสี่กล่องสี่กล่องนะ สี่กล่องติดกันเลยวะ เก็บฟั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 บ โอ้ไม่ได้เลยเลย เฮ้ย กล่องสุดท้าย เกลือ เออจะได้อะไรไหม
ไม่ได้
เก็บครบยัง
เนี่ยของสุดท้าย ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลยโอ้โห มาจบคลิปกันดีกว่าเองมาดีตรงนี้มา
อืม
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามาดูวันนี้ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยกดติดตามให้ด้วยนะ เฮ้ย ถ้าเธอลงไปเลยในน้ำน่ะฮะ
เออมันติดที่เธอเอามาไว้นั่นแหละ
อะไรยังไม่ได้ skill เลยเลยดิ
ไม่ต้องพูด